ทะดาเช้าแล้วค่ะ ก่อนเดินทางมารวม
ทำบุญเราทำบุญเราก็ได้บุญเขาหาได้หลายกว่าเขาดอก1,000เลยติ
ทำบุญส่งกำลังใจให้ สมาชิกเราแนนกับเหลิม ค่ะ
1,000เลยบอก
พันก็ได้พันนั่นล่ะค่ะ
พันบอ
สองคน
เออ
สองคนกับพัน
ครับสาธุ อันนี้พี่น้องครับพอดีมีน้องผู้หนึ่งคือน้องเอ็มเพิ่นมาอยู่วงนำตั้งแต่แรกๆพู้นแหล้ว
อืม แม่น
แต่ปีแรกปีสอง ก็เต้นซอย
อยู่นำกันหลายปีแล้ว
ใจเกินร้อยมาหลายปีบัดทีนี้เพิ่นป่วยเป็นโรคร้าย
อ่า
หมอ ก็ ถามน้องตรงๆอะเนาะน้องก็
ค่ะ
คือดูแลตัวเองหมอเขาก็เลยต้องบอกตรงๆว่าเป็นมะเร็งตับ
อืม อ๋อ
ปีนี้ก็คือบ่ได้มาเต้น
ค่ะ
พอบ่ได้มาเฮ็ดงานก็บ่มีเงินพร้อมแล้วก็ ป่วยพร้อมก็เลยเฮาเคยกินสุกกินดิบนำกันเคยเดินสายเดิน
แม่น แม่น
ทางนำกันก็
ไปนำกัน
หมู่พวกก็หลายคนก็อยากซอยครับ
ส่งกำลังใจ
น้องแนนน้องเหลิม 1,000 บาท
ค่ะ
ให้ได้กลับคืนร้อยล้านพันล้านเด้อ
ส่งกำลังใจ อันโลกแนวมื้อนี้คันกำลังใจดีมันก็มีโอกาสได้แบบ คืนมาอั่นมีแรงใจคืนมา นี่ล่ะพี่น้อง บ่น้อยบ่หลายก็นั่นกันไปแม่ลูก พ่อนาก็เป็นสะพานบุญส่งต่อไปให้พี่เอ็ม
ตามสะดวกละลูกคนละ 10น้องหยัง
ให้พี่เอ็ม หายป่วยไวๆ
โหน่ง ฮะโหน่งครับโหนง
ให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เฮาก็เก็บของเดินทางต่อ
โหนง40 บาท
อำเภอเมือง
จักบาทลูก
จังหวัด บึงกาฬคะแนนท่องมาบ่ผิด <laughs> อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬค่ะพี่น้อง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันก็ นี่เนาะเฮาเคยร่วมงานกันมาเป็นเพื่อนร่วมงาน หนูเสร็จแล้วนะหนูจะไปแล้วนะนี่
ไม่หนูเสร็จเร็วจังเลยอ่ะ
<laughs> อ้าว หนูเก็บของไว้ตั้งแต่ฉากหนึ่งพุ่นนะ <laughs> เก็บของไว้ตั้งแต่ฉากแรก
อย่าว่าเก็บของไว้แต่เขาตีกันหมดเลย
อย่าว่า หนูยังไม่ได้เสร็จหรอก หนูทำท่าเฉยๆ
วายุวั
ไอ้ยีตกใจเห็นนั่นหอบของ
วายุว่าวันยพรมันคือสิเก็บของแล้วก่อน
ไปไปไปเอา
ไปไหนวันเนี้ย
ก็ว่าจะไปอัน อ้อไปอันนี้น้ำบอไปอันถวายน้ำวัดอัน
ไปกินข้าวไหมวันเนี้ย
บ้านโนนแต่น้ำกันบอว่าจะไปหาอันพระอาจารย์อยู่ วัดอันไอวีอันบวชนะ
บัดวีเลยเดี๋ยวปรินบวชมา
เออ แล้วกันเราว่าสิเมื่อเบิ่งเฮือนก็เลยว่าสิพากันไปแวะแล้วก็มันบ่ไกลปานใดแหมจังอันพากันไปนอนไกลๆงานพุ่นล่ะ
อืม
อืม อุ๊ยใจบุญสุนทาน
เดี๋ยวเฝ้านะ ของพี่จะบาทเนี่ย เดี๋ยวเฝ้าเด้อ
บื้ยเบิ่งการแต่งเนื้อแต่งตัว
เนี่ย
ล็อกในคือจังสิบ่ขี่จักเทื่อนี่ล่ะพี่ <laughs> ช่าง อิหยังโดนใจให้เจ้าเฮ็ดผมเปย ไอ้รอพ่อพ่อ
ผู้ละ 50ผู้ละ100ก็ได้ตาม
อืม ร่วมกันร่วมกันป้าพี่น้องเก็บของเดินทางก่อน มันจังบอนขี่ตะเวนบ่แย่งตาเดินทางปลอดภัยทุกคนทุกคันนะคะ